สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องปลาน้อย Channel นะคะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องปลาด้วยนะคะ
วันนี้นะคะน้องปลาจะพามาชมสวนทุเรียนนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำใบแล้วก็เตรียมต้นสำหรับผลผลิตนะคะทำยอดนะคะ เพื่อรอรับผลผลิตนะคะ ปีหกเจ็ดนะคะ อันนี้ได้รับผลผลิตมาแล้วประมาณสองปีนะคะ ปีแรกก็ได้ไม่เยอะนะคะ ได้ไม่กี่ตันนะคะ สองสาม ตันนะคะ ปีแรกเพิ่งเริ่มหัดเป็นนะคะ แล้วก็ปีที่สองคือปีที่แล้วนะคะ ก็ได้สิบตันนะคะ ปีนี้เราก็มากำลังเตรียมต้นนะคะ สำหรับผลผลิตปีหกเจ็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนนะคะ ที่เห็นนะคะ ยอดใบเราก็จะทำประมาณนี้นะคะ เพื่อเตรียมรับผลผลิตนะคะ หลังจากที่เราตัดผลผลิตปีที่แล้วไปนะคะ เราก็ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เพื่อบำรุงต้น บำรุงใบ บำรุงยอดนะคะ ให้ต้นหายทรุดโทรมนะคะ จากการที่มันได้รับผลผลิตไปนะคะ เพราะว่าตอนมีลูกนะคะ ทุเรียนก็ต้องเอาสารอาหารนะคะ ไปเลี้ยงลูกนะคะ ก็อาจจะทำให้ต้นนะคะ เสื่อมโทรมไปบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการใส่ปุ๋ย แล้วก็ฉีดยาบำรุงไปนะคะ ใบยอดก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ มาแชร์ความคิดเห็นนะคะ กันได้ล่างคอมเมนต์เลยนะคะ ว่าสวนทุเรียนของเพื่อนๆมีการดูแลเป็นยังไงบ้างนะคะ มีการดูแลเหมือนน้องปลาหรือเปล่านะคะ อันนี้การดูแลสวนทุเรียนของน้องปลาก็คือมีการฉีดยาใส่ปุ๋ยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งตัดหญ้าไปแต่ยังไม่เสร็จนะคะ เหลืออีกฝั่งหนึ่งก็ยังตัดไม่เสร็จ ตรงนี้ก็เพิ่งตัดหญ้าไป ยังไงก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้นะคะ ในล่างที่ใต้คอมเมนต์เลย แต่แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจให้น้องปลาด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ ว่ามีต้นเล็กๆนะคะ ที่เสริมปลูกเสริมเข้าไปนะคะ ในหว่างอกนะคะ อันนี้เราปลูกเสริมเข้าไปนะคะ เผื่อต้นทุเรียนมันตายมันมีปัญหาหรือว่ามันอะไรเราก็จะได้มีต้นเล็กนะคะ ไว้เผื่อทุเรียนตายหรือว่าเสียหายนะคะ อันนี้ก็จะปลูกต้นเล็กแซมไว้เลยนะคะ ปลูกเป็นสองชั้นนะคะ เพราะว่าสวนทุเรียนไม่มีใครที่ปลูกแล้วไม่ตายค่ะ ถ้าใครปลูกแล้วไม่ตายมาแชร์ประสบการณ์ให้น้องปลาฟังหน่อยนะคะ ว่าใครปลูกทุเรียนแล้วก็ไม่ตายเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบบรมอาจารย์มากนะคะ ที่ปลูกทุเรียนแล้วก็ไม่ตายเลยนะคะ เพราะว่าทุเรียนนะคะมีต้องดูแลใส่ใจมากนะคะ มีการดูแลหลายแบบมากเลยค่ะ แล้วแต่ของแต่ละคนนะคะ การเรียนรู้ในการดูแลสวนทุเรียนนี่คือไม่สิ้นสุดจริงๆนะคะ การที่เราจะดูแลสวนได้นะคะ เราต้องมีความรู้จริงๆ ลงมือทำจริงๆนะคะ ทำให้เรามีประสบการณ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นนี้ก็คือจะเป็นโรคเน่าโคนเน่านะคะ อันนี้ก็คือทำการรักษาไปแล้ว แต่ไม่รู้จะหายหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่หายเราก็ไม่ยากค่ะ โค่นต้นทิ้งเลยค่ะ แล้วก็ปลูกใหม่ <laughs> ใช่ เพราะเราก็ดูแล ถ้าเรารักษาจนถึงที่สุดแล้วนะคะ ทายาแล้วอะไรก็แล้ว แล้วก็ไม่หาย คืนนี้เราก็ คันมันตายเราก็ต้องปลูกใหม่ค่ะ อันนี้เป็นลูกสองลูกอยู่ค่ะ ก็เว้นไว้นะคะ เผื่อได้กินนะคะ ไม่ใช่ได้ขายนะคะ เพราะว่ามีแค่สองสามลูก อันนี้เราก็เก็บไว้เผื่อได้กินนะคะ ในยามที่อยากกินเราก็พอได้ไปตัดมากินนะคะ อันนี้เพื่อนๆมีการดูแลยังไงก็อย่าลืมมาแนะนำนะคะ ต้นนี้ก็คืออายุประมาณหกปีเจ็ดปีนะคะ ก็ได้รับผลผลผลิตไปแล้วสองรอบนะคะ กิ่งก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นก็จะประมาณนี้ กิ่งก็คือใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็กิ่งเยอะมาก นี่ค่ะ กิ่งก็จะประมาณนี้ก็คือกิ่งหนึ่งได้หลายลูกเลยค่ะ กิ่งใหญ่อยู่นะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่การบำรุงนะคะ ของแต่ละสวนก็บำรุงไม่เหมือนกันนะคะ ใช้ยาที่ฉีดไม่เหมือนกัน ยาบำรุงปุ๋ยบางสูตรก็ไม่เหมือนกันนะคะ การดูแลของเราก็คือแต่ละสูตรก็คือมันก็อาจจะไม่เหมือนกับเพื่อนนะคะ พอเราได้รับผลผลิตเราก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ บำรุงทางต้นแล้วก็ทางใบนะคะ ฉีดแล้วก็พ่นเพื่อบำรุงให้ไม่เสียหายนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ